Sword of Justice เปิดตัวกิจกรรม Cloud Face Edit หรือสร้างตัวละครสุดพิเศษล่วงหน้าในวันที่ 5 กันยายนนี้นะฮะ รายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้ฮะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Sword of Justice กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาล่าสุดในวันที่ 5 กันยายนก็คือวันที่ผมอัดคลิปเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Cloud Face Edit นะครับ ก็คือเป็นการสร้างตัวละครสุดพิเศษล่วงหน้า ก่อนที่ทุกคนจะได้เริ่มเล่นนะครับในวันที่ 26 กันยาก็คือเป็น Close Beta นะฮะ แล้วก็วันที่ 31 จะเป็น Open Beta นะครับ อันนี้ก็สามารถสร้างตัวละครล่วงหน้าได้โดยที่เรายังไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่า install เกมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเว็บแล้วก็ลิงก์นะฮะให้เราทำการสร้างตัวละครก็คือเป็นการตกแต่งใบหน้านั่นแหละ เพราะว่าไอการตกแต่งใบหน้าเนี่ยตอนที่เราเข้าร่วมเล่นเกมเนี่ยจะบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะกินเวลานะครับสำหรับใครที่อยากจะตกแต่งให้มันดูหล่อเหลาเอาการหรือว่าสวยงามสะบึมหึ่มนะครับสำหรับคนที่แต่งตัวเป็นผู้หญิง รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นะฮะของเจ้าตัว Sword of Justice Server C หรือว่าไม่แน่ใจว่ามัน C กับ Global มันเหมือนกันไหมนะ ก็เข้าที่เว็บมาก่อนไอพวกรายละเอียด close beta อะไรต่างๆ ทุกคนทราบอยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมก็ได้ทำคลิปชี้แจงไปเมื่อตอนคลิปที่แล้วแล้วนะครับสำหรับเกม Sword of เนาะหลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่คำว่า news นะครับผมกดเข้าไปที่ตัวนี้เลยก็คือ latest ก็คือกิจกรรมล่าสุดที่เขาปล่อยมานะฮะนี่วันที่ 5 เลยเห็นไหม กดเข้ามาจะมีรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับ The new era of character creation begins นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้น ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือ ChatGPT ครับผมช่วยได้ทุกอย่างนะฮะ อันนี้ไม่ได้เป็นโปรโมทหรือว่าไม่ได้อะไรเนาะก็จะมาแปลแล้วก็มาอ่านให้เพื่อนๆฟังว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เขามาชี้แจงเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือโดยวันที่ 5 กันยายนนะครับ เกม Sword of Justice เนี่ยจะเปิดตัวกิจกรรม Cloud Face Edit อย่างเป็นทางการ เพื่อให้คุณสามารถก้าวเข้าสู่โลกใบนี้ของ Sword of Justice นะฮะให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ตามที่เราต้องการมากที่สุด โดยเราเนี่ยได้เปิดให้ทุกคนเข้าใช้งานระบบสร้างตัวละครล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็คือสร้างตัวละครสุดพิเศษของคุณล่วงหน้านะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกผจญภัยไปกับ Sword of Justice ได้โดยทันที โดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลด ไม่ต้องติดตั้งเพียงแค่เปิดเบราว์เซอร์นะครับ ก็สามารถเพลิดเพลินไปกับระบบแต่งหน้าภายในเกมได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ว่า AI ปรับแต่งใบหน้าอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถัดมาเนาะอันนี้จะเป็นข้อมูลของด้านบนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างครับ นี่เดี๋ยวผมมาเปิดตรงนี้ให้ดู ก็แปลกันต่อนะครับกำหนดการของกิจกรรมนี้นะครับมีตั้งแต่วันที่ 5 กันยานะครับ 11 โมง UTC บวก7เนาะผมไม่แน่ใจนะว่าเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับจนถึงวันที่ 16 กันยา โดยเพื่อนทุกคนนะฮะจะเริ่มต้นด้วยการ มีเวลาปรับแต่งใบหน้าเนี่ยทั้งหมด 270 นาทีนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเวลามันไม่พอ ก็สามารถรับเวลาเพิ่มได้อีกวันละ 30 นาทีในช่วงเที่ยงคืนของแต่ละวันนะฮะแล้วก็ตัวละครที่สร้างไว้เนี่ยจะถูกนำไปใส่ระบบคลาวด์นะครับแล้วก็สามารถนำไปเข้าใช้จริงได้เมื่อตัวเกมเปิดอย่างเป็นทางการนะครับโดยการอัปโหลดและบันทึกไว้ในห้องแต่งตัวเนี่ยจะเป็นรูปแบบ QR code อันนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เนื่องจากการทำงานเป็นเบราว์เซอร์เนี่ยจะมีข้อจำกัดนะครับเอฟเฟกต์หรือฟีเจอร์บางอย่างอาจจะไม่สามารถแสดงได้อย่างเต็มที่นะครับดังนั้นทุกคนก็พยายามรอคอยประสบการณ์เต็มรูปแบบในตอนที่ client ตัวเกมมันเปิดจริงๆก็แล้วกันนะฮะส่วนด้านล่างถัดมานะครับก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆที่เขาบอกก็คือเราสามารถปรับอะไรได้บ้างเนาะมีพารามิเตอร์มากกว่า 300 รายการ คุณสามารถปรับแต่งได้ทั้งรูปร่างหน้าตา โครงหน้า สันจมูก ดวงตา body นะครับ ความกว้างอกไหล่สะโพกแบบบึ้มบั้มหรือว่าจะ ใหญ่โตมโหฬารกล้ามบึกแบบตัวผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะฮะแต่งหน้าได้อย่างอิสระนะครับ รวมถึงพวกความเฉดความลึกความเงาสร้างลุคได้ไม่ซ้ำใครตามที่เราต้องการ ก็หลังจากที่เราทราบรายละเอียดทุกอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดเข้ามาที่หน้าเว็บของตัว Sword of อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดมาที่หน้าเจ้าตัวกิจกรรมไอตัว Cloud Face Edit เนี่ย ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีให้เรากดเข้าสู่ระบบหรือว่าการแต่งหน้าเนาะแต่งหน้าแต่งตัวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะกดล็อกอินทุกอย่างให้เรียบร้อยของผมจะล็อกอินเป็นตัว Gmail นะครับแล้วก็มันจะให้เราทำการโหลดหรือว่ารอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีเสียงเพลงด้วยนะแต่ผมก็ทำการปิดเสียงไว้อ่ะเนี่ยก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ทำการตกแต่งหน้าแต่งตาอะไรก็ว่ากันไป นี่เห็นไหมว่ามันจะมีหน้าจอมาเลย นี่สวยงามสดใสมากนะครับ แล้วก็สามารถ กดเริ่ม reservation หรือว่า start ได้เลยนะครับ โดยเวลาทั้งหมดเนี่ยเขาจะให้มา 270 นาทีนะครับ ก็จะมีเวลาแต่งหน้า270 นาที อันนี้ก็น่าจะพอเนาะ 270 นาทีก็น่าจะแต่งเสร็จกันนะครับ กด start ได้เลยครับ นี่โหลดครบ 100% เปิดหน้าตามาแบบนี้เลย แล้วก็ทำการแต่งหน้าแต่งตาเลือกอาชีพอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปเหมือนเข้าเกมเลย แต่ว่าเราไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็กดเลือกอาชีพจัดไป นี่ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็กด save ในรูปแบบ QR code นะครับ แค่นั้นเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ skip ไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ก็หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หน้าหล่อกันเลยนะหน้า ไม่เหมือนตัวจริงเลยนะครับ ก็ตัวจริงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะในนี้ก็คือหล่อเหลาเอาการเลยนะ ก็หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกด next ไปได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะทำการ preview ตัวละครทำหน้าแบบแอ๊กแอ๊กยักคงยักคิ้วแอคนิดแอคหน่อยแล้วก็จะมี QR code นะครับ ขึ้นตรงด้านซ้ายล่าง อันนี้ก็สามารถแคปแล้วก็เก็บสแกนไว้ได้นะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราหา QR code ไม่เจอหรือว่าเราไม่ได้แคปไว้เนี่ย ก็สามารถง่ายๆนะทำการอัปโหลด to dressing room นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีการเอาข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ที่เราทำการเซฟทุกอย่างไว้ เอาไปลงอีกที่นึงตอน close beta หรือว่า open beta ถ้าเกิดว่าเราใช้เมลหรือว่าID login เดิมๆนะครับ ก็จะมาอัปโหลดได้ภายหลังเท่าที่ผมเข้าใจเนาะก็จะสามารถทำการอัปโหลดได้ภายหลังจากตอนที่ตัวเกมมันเปิดจริงๆ อีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็น close beta หรือ open beta นะครับ ก็อัปโหลดไปเลยว่าอยากจะใช้เป็น Face Data หรือว่า Only Makeup นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบไอ้ visible all to all อะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรส่วน อันนี้ก็ private ก็จะเป็นแค่ตัวละครของเราหรือว่าเราน่าจะเห็นแค่คนเดียวละมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะของผมก็จะเลือกเป็น private ไป confirm upload ไปนะครับ ก็รอเขาทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้อีกทีนึง ตอนที่ตัวเกมเปิดจริงๆก็แล้วกันนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรม ที่ชื่อว่าอะไรนะ Cloud Face Edit นะครับสำหรับเกม Sword of Justice นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกันจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบแล้วมองว่ามีประโยชน์นะฮะ ก็ขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปของเกม Sword of Justice ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมพักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีจ้า